สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ช่องแพรวาทาลอตเก้าหนึ่งขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงชะตาในแบบการอ่านไพ่เรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หัวข้อคลิปของเราก็คือคำเตือนจากเหล่าทวยเทพเทวานะคะ เหล่าทวยเทพทั้งหลายนะคะ ถึงมนุษย์นะคะทุกๆคน ซึ่งในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นการอ่านไพ่ในลักษณะเป็นแรงบันดาลใจเท่าที่ควรนะคะ จะต้องบอกคุณไว้นะที่นี้นะคะ ความเชื่อและแรงศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การสร้างแรงใจเป็นที่ยึดถือยึดมั่น หรือพระองค์ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้เราประกอบแต่สิ่งที่ดีๆ บุญกุศลทำสิ่งที่ดีให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ จนเราได้รับผลดีได้รับบุญกุศลนั้นตอบแทน และทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะได้มากขึ้น บางคนก็อาจจะมาเร็วขึ้น หรือบางคนอาจจะได้ในสิ่งนั้นเกินคาดนะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของความศรัทธานะคะ ที่ทำให้เกิดผลนะคะ ทำให้มนุษย์เรานะคะ เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เคารพนับถือพระองค์ท่านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นก็ไม่เกินแรงบุญแรงกรรมของเราของแต่ละบุคคลเช่นเดียวกันนะคะ ในขณะเดียวกันความเชื่อแล้วก็แรงศรัทธาก็ไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นทางออกของชีวิตมนุษย์ในทุกๆเรื่องนะคะ จึงอยากให้คุณรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ โดยใช้วิจารณญาณอยู่บนบรรทัดฐานแห่งความเป็นจริงนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยกด subscribe คนที่กดไลค์นะคะ โดยเฉพาะคนที่ติดตามเก่าแล้วก็คนที่ติดตามใหม่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตาม มานานแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่นะคะ ฝากขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกทุกคนคือแรงบันดาลใจในการสร้างคลิปในการทำงานนะคะ จะทำสิ่งที่ดีออกมาเพื่อทุกๆคนนะคะ โดยวันนี้นะคะก็จะมีไพ่ในหลายส่วนหลายเด็กนะคะ ซึ่งเราอาจจะเปิดใช้เนื้อที่ไม่พอนะคะ อาจจะเปิดเป็นบางส่วนให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ ในส่วนสิบใบแรกก็จะเป็นไพ่พรหมยานนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบ นางสีดา เทพธิดาแมงป่อง พญาราชสีห์ ท้าววิรูหก พรานบุญจับนางโนรา นารายณ์ทรงสุบรรณ ไกรทองปราบชาละวัน พระนางสุพรรณมัจฉา พระพายนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบใบแรกนะคะ ภัยพิบัตินะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ณปัจจุบันนี้คือภัยพิบัติอันใหญ่หลวงนะคะ และก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาอันยาวนานนะคะ ทั้งภายในจิตใจของมนุษย์ และภัยพิบัติภายนอกนะคะ ภัยพิบัติภายในจิตใจนะคะ ก็คือความวิตกกังวล ความไม่สบายเดือดเนื้อร้อนใจ ความดิ้นรนนะคะ ขัดสน แล้วก็ความยากลำบากในการใช้ชีวิตทำให้มนุษย์นะคะ ค่อนข้างจะขาดศีลธรรม ความทุกข์ระทมในการหาเลี้ยงครอบครัว หาเลี้ยงชีพ แล้วก็ความยากลำบากในการดำเนินชีวิตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องการงานทรัพย์สินเงินทอง แล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกระทบกับจิตใจของมนุษย์นะคะ เป็นการ หดหู่หรือว่าความท้อแท้ ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ อุปสรรคต่างๆมากมายทำให้คนเราขาดสติในการใช้ชีวิต แล้วก็การแก้ปัญหาของตัวเอง มนุษย์มีความละโมบโลภมากต้องการ อยากได้สิ่งต่างๆ แล้วมีกิเลสตัณหามากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งนี้ก็เหมือนกับ เป็นภัยพิบัติที่อยู่ภายในจิตใจของเรา เราจะต้องมีสติให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ควบคุมการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ภัยพิบัติภายนอกก็คือ อาจจะมีในเรื่องอุทกภัยนะคะ ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากโรคร้ายนะคะ โรคระบาดที่กำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้ รวมไปถึงความขัดแย้งในระหว่างเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน หรือว่าคนรอบข้างคนใกล้เคียงนะคะ คนใกล้ชิดนะคะ คนที่จะต้อง ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีการ ทรยศหักหลังคดโกงนะคะ รวมไปถึงภัยพิบัติจากสงคราม และอันตรายต่างๆที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่นะคะ เป็นภัยพิบัติที่ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงนะคะ อยากให้มนุษย์เป็นคนที่มีสติในการตัดสินใจแก้ปัญหาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลดความใจร้อน ลดความอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนกับ ให้อภัยซึ่งกันและกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ภัยพิบัติต่างๆที่เราเผชิญ นางสีดานะคะ หมายถึงว่ายังอยู่กับเราอีกนานนะคะ ถึงขั้นที่นานมากนะคะ สำหรับคนที่มีความดีงาม มีสิ่งที่ดีงามอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างสรรค์ สร้างบุญสร้างกุศลด้วยวาจาด้วยคำพูดให้ผู้อื่นเสมอนะคะ แม้แต่ความคิดในสิ่งที่ดีๆที่มีต่อผู้อื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รักและเมตตาคุณ คุณเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณงามความดีจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดจากภัยพิบัติจากสิ่งต่างๆ แม้ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน คุณก็จะเป็นคนเดียวและเป็น มนุษย์นะคะ ที่ได้รับพรได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอนะคะ นางสีดานะคะ หญิงงาม ชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมไปด้วยความดีงามนะคะ จะถูกการปกป้องและคุ้มครองดูแล ภัยพิบัตินะคะจะไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับคุณได้ คุณสามารถที่จะผ่าน ไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่บางคนเป็นปัญหาก็อาจจะไม่มากมายเท่าไหร่ในชีวิตนะคะ คุณจะ สามารถที่จะอยู่ได้ในสถานการณ์นี้นะคะ เทพธิดาแมงป่องนะคะ ใครก็ตามที่เป็นคน ชอบปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็สร้างแต่สิ่งที่ดีงาม มีบุญกุศล มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่กับผู้อื่นเสมอนะคะ เป็นที่รักที่เมตตา คุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามตอบแทนนะคะ เมื่อมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเพื่อการบำเพ็ญเพียรในการรักษาศีลในการรักษาคุณธรรม ทำสิ่งที่ดีงามก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ ภัยพิบัติเหมือนกับแมงป่องที่อยู่ในมือ ของเทพธิดาแมงป่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสขนาดไหนเราก็จะสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็อยู่ร่วมกับมันได้นะคะ บางคนเป็นคนที่ถือศีลแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นฆราวาสปกติ แต่ว่าจิตใจหรือจิตวิญญาณ หรือสิ่งดีงามที่อยู่ภายในตัวของคุณอาจจะเทียบเท่ากับพระสงฆ์แล้วก็ภิกษุณีก็ได้ ใครที่เปิดญาณเปิดเนตรแล้วก็รับธรรมมาแล้ว คุณ รับรู้ได้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไรจะแก้ไขปัญหายังไง แล้วตัวคุณเองเท่านั้นที่จะสามารถ แก้ไขจัดสรรจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับผู้ที่มีศีลมีธรรมนะคะ หรือสำหรับเพื่อนๆบางคนคุณอาจจะเป็นคนใจดีมีเมตตาชอบ ทำบุญสร้างกุศลให้กับผู้อื่น คุณไม่ต้องห่วงนะคะ สิ่งที่ดีจะตอบแทนคุณ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราอาจจะต้องปล่อยวาง แล้ว อยู่ในความพอเพียงนะคะ อาจจะเลิกยึดถือยึดมั่นในกิเลสตัณหาให้เบาบางลง ก็จะเป็นวิถีชีวิตในแบบใหม่ที่ทำให้มนุษย์สามารถจะผ่านวิกฤตการณ์ณเวลานี้ไปได้นะคะ เรามาย้อนนึกถึงบรรพบุรุษของเรานะคะ ที่เขาเผชิญกับ โรคระบาด สงคราม และก็โจรผู้ร้ายนะคะ แม้กระทั่งยารักษาโรคที่แท้จริงยังไม่มีเลยนะคะ เราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นับว่าเราโชคดีนะคะ เราโชคดีกว่าเขานะคะ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆ เราจะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ มนุษย์ทุกคนและคุณนะคะ สามารถที่จะอยู่ร่วมกับภัยพิบัตินี้ไปได้ เราจะต้องอาศัยการปรับตัวนะคะ เหมือนกับว่าเป็นยุคของมนุษย์ศิวิไลนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ต่อไปพญาราชสีห์นะคะ ความอดทนอันยาวนาน ความสำเร็จก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ในมนุษย์ทุกๆคน คนที่จะสามารถข้ามผ่านมันไปได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกคุณมาบอกว่าความอดทน ความตั้งใจแน่วแน่ในสิ่งที่ดีงาม ในสิ่งต่างๆที่คุณทำมาจะประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้อาจจะเป็นเวลาช้านานนะคะ คุณก็จะข้ามผ่านสิ่งนี้ไปได้ ราชสีห์ตัวนี้นะคะ สู้อดทนมานะ มุ่งมั่นฝ่าฟันนะคะ แล้วใช้คุณงามความดีสิ่งดีๆทั้งหลายนะคะ เพื่อให้ตัวเองก้าวผ่านไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็จะประสบความสำเร็จท้าววิรูหกนะคะ อุปสรรคก็อาจจะเป็นเพียงแค่อุปสรรคการทดสอบ สิ่งต่างๆนะคะ ที่มนุษย์จะต้องเผชิญ เราจะสามารถฝ่าฟันแล้วก็ผ่านมันไปได้นะคะ ทศกัณฐ์นางสีดา เทพธิดาแมงป่อง พญาราชสีห์ แล้วก็ท้าววิรูหก ภัยพิบัติอันมหันต์ อันร้ายแรงหรือหนักหน่วงแค่ไหนนะคะ สำหรับผู้มีศีลมีธรรม คนดี คุณงามความดี ปกปักรักษาคุณ เหล่าทวยเทพอยากฝากมาบอกว่าคุณจะเป็นผู้หนึ่งนะคะ และเป็นกลุ่มคนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงภัยพิบัติ ที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นแค่อุปสรรคเพียงเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะผ่านมันไปได้นะคะ ต่อไปพรานบุญจับนางมโนรา พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ไกรทองปราบชาละวัน แล้วก็พระนางสุพรรณมัจฉาพระพายนะคะ เหมือนกับเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถหาทางออกได้นะคะ ยังติดอยู่ในบ่วงกรรม บ่วงเวร หรือแม้แต่เป็น สิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ มนุษย์ยังคงต้องติดอยู่ในสิ่งต่างๆที่ตัวเองเคยทำมานะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นโทษแล้วก็เป็นคุณให้กับคุณเสมอ นารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ คนดีทำความดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนนะคะ ในทางตรงกันข้าม ใครที่อาจจะเหมือนกับเป็นคนที่หลงระเริง หรืออาจจะไม่ได้ใช้สติในการกระทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ให้คุณกลับมามีสติมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอก แล้วก็พยายามสร้างคุณงามความดีทำสิ่งที่ดีด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะ คนไหนที่ ยึดถือยึดมั่นในหลักของคุณธรรมและศีลห้านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ผลดีนะคะ เพราะว่าพระนารายณ์ทรงสุบรรณใบนี้นะคะ ให้คุณสำหรับมนุษย์ที่ถือศีลห้าและผู้ที่เป็น คนมีความซื่อตรงและความยุติธรรมนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จและสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ดีมากๆนะคะ ในขณะเดียวกันคนที่เคารพยึดมั่นนะคะ ในศีลห้าอย่างเคร่งครัด สิ่งใดก็ตามที่คุณผิดนะคะ เพียงเล็กน้อยก็อาจจะให้โทษมหันต์สำหรับคุณนะคะ ไกรทองปราบชาละวัน ภัยพิบัติและการต่อสู้นะคะ สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ที่เราอยู่อาจจะเพิ่มในการแข่งขัน การต่อสู้การแย่งชิงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ที่อาจจะทวีคูณมากยิ่งขึ้น ให้คุณนะคะ พยายามมีสติ พยายามประคับประคองตัวเองให้อยู่ในสิ่งที่ดีงามนะคะ คุณจะแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยพระนางสุพรรณ มัจฉานะคะ ความดีสิ่งดีๆจะทำให้จะเป็นการ เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงให้คุณพบกับความสำเร็จและสิ่งที่ดีงามนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่มี ความทุกข์ มีความไม่สบายใจวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาให้คุณเปลี่ยนมามองโลกในทัศนคติที่เป็นสิ่งที่ดี เป็นพลังบวกให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นหนทางที่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยน แรงศรัทธาหรือความรู้สึกที่คุณมีต่อโลกให้เป็นในแง่ดี อาจจะเป็นการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นสำหรับคุณนะคะ ยังไงความรักความเมตตาระหว่างเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับมนุษย์เสมอนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณ มีแต่ความสุขแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีแต่ความขัดแย้งนะคะ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยตัวของคุณเอง สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความคิดนะคะ ด้วยศีลธรรม ด้วยความดีงามที่อยู่ในใจของคุณเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าไพ่ยิปซีไทยอยากบอกอะไรคุณนะคะ สามประสูติพาลีพบนางมณโฑบัญชาแห่งอิศวรพระลักษมี แล้วก็ท้าวมรีวราชนะคะ จะเกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะ สามประสูติเป็นการกำเนิดก่อเกิดแห่งสิ่งดีงาม แล้วก็สิ่งต่างๆที่มนุษย์เคยทำไว้นะคะ ใครที่ทำความดีทำแต่สิ่งที่ดีๆตลอดมา สิ่งนั้นจะตอบแทนคุณ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งมั่นอยู่ในผลบุญผลแห่งกรรมที่เราได้ทำไว้นะคะ คุณต้องการในสิ่งไหนก็ตาม จะมาเร็วหรือจะมาช้าสำหรับตัวคุณล้วนเป็นสิ่งที่คุณกำหนดขึ้นมาเองได้นะคะ ความรักความเมตตานะคะ ที่มีให้กับคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมากนะคะ บางคนเป็นคนที่เคารพนับถือองค์เทพแบบว่าเชื่อมั่นและยึดถือนะคะ อย่างเปี่ยมล้นนะคะ พาลีพบนางมณโฑทูซอฟคัพนะคะ พระองค์ยังทรงรักและเมตตาทุกๆคนนะคะ พยายามบัญชาแห่งพระอิศวรให้พรให้ในสิ่งที่ดีสำหรับคุณเสมอนะคะ ในเรื่อง หน้าที่การงานแล้วก็โอกาสในเรื่องการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ ใครก็ตามที่ บัญชาแห่งอิศวรมีหน้าที่ที่จะทำร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ยิ่งจะเป็นคนที่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถจะอยู่เพื่อสั่งสอนเพื่อชี้นำให้กับมวลมนุษย์พ้นจากภัยพิบัติ คุณเหมือนกับเป็นคนที่เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนะคะ ยิ่งคุณบำเพ็ญเพียร ยิ่งคุณสร้างบุญกุศล แล้วก็ยึดมั่นในหลักสัจธรรม ในหลักศีลธรรม ศีลห้าอย่างเคร่งครัดนะคะ งานที่คุณทำหรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งต่างๆที่เป็นบุญกุศลที่ทำร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะประสบความสำเร็จมาก มากจนเกินคาดนะคะ เทพเจ้าให้พรให้โอกาสคุณ แล้วก็รักเมตตาคุณเสมอนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกสามประสูติสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณทำนะคะ พระองค์ไม่สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการหากมันเป็นผลกรรมและผลบุญที่คุณ ได้ทำไว้นะคะ ก็สุดแล้วแต่ บุญกุศลของคุณ แล้วก็แรงกรรมของคุณ พระลักษมีใครก็ตามที่เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ฝันแม่น เป็นคนที่เชื่อในลางสังหรณ์ แล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณก็แม่นยำมากๆ คิดอะไรพูดอะไรบางครั้งก็เป็นจริงนะคะ คนลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือคุณเสมอ ชี้นำแนวทางบางครั้งท่านมาบอกมาเตือนคุณ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ฝัน อาจจะรับรู้นะคะ ด้วยความรู้สึก หรือแม้แต่ เห็นภาพก็เป็นไปได้นะคะ คนลักษณะนี้เหมือนกับเป็นคนที่มีความพิเศษนะคะ พระองค์ทรงรักท้าวมรีวราช ใครก็ตามที่อาจจะนับถือเหมือนกับเป็นเทพฮินดูก็ได้นะคะ หลายคนนับถือเทพฮินดู พระพรหม พระองค์ทรงเป็นเหมือนกับ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ที่กุมชะตาของเหล่ามวลมนุษย์ ใครมีความเชื่อแล้วก็นับถือพระองค์ท่าน บางครั้งการจะทำนายดวงชะตา หรือการบอกเล่าในเรื่องดวงชะตาให้กับผู้อื่นยังต้องไหว้และขออนุญาตพระพรหมด้วยซ้ำไปนะคะ พระองค์ทรงดูแลในเรื่องของดวงชะตาชีวิตของมนุษย์เสมอ ทรงรับรู้นะคะ ว่ามนุษย์คนไหนเป็นยังไง สิ่งไหนควร หรือสิ่งไหนไม่ควร เขารับรู้และมองเห็นเสมอนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณทำแต่คุณงามความดี ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าชีวิตของคุณจะตกไปในอบายภูมินะคะ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย ได้รับแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีเสมอนะคะ สำหรับใครก็ตามที่อาจจะบอกว่าผมเองไม่ได้ยึดถือยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาก แต่แค่ผมไหว้พระสวดมนต์แล้วก็กราบพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ นั่นก็คือคุณความดีที่เราสามารถทำได้โดยการไม่ต้องใช้เงินนะคะ ถือว่าพระองค์ท่านทุกๆพระองค์ทรงเห็นเสมอว่าคุณเป็น คนที่มีจิตใจเมตตาให้กับผู้อื่นนะคะ ขอให้คุณปลอดภัยเสมอนะคะ เป็นที่รักของเหล่าเทพเทวา ต่อไปเราจะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีทาโร่นะคะ จะบอกอะไรเรานะคะ Seven of Wands Two of Pentacles ไม่ใช่ละ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Cups Eight of Swords เรายังคงต่อสู้กับความขัดแย้งนะคะ แล้วสิ่งต่างๆที่เผชิญอยู่เหมือนกับ Two of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles วกวนไปมากลับไปกลับมาในเรื่องความยากลำบากแล้วก็ความสุขในหน้าที่การงานการเงินที่จะได้รับเหมือนกับวนเวียนไปบางครั้งสถานการณ์เลวร้ายแล้วก็แย่มากแล้วเหมือนกับคุณต่อสู้คนเดียวต่อสู้ลำพังด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ อาจจะเหมือนกับ มองหาทางออกไม่เจอด้วยซ้ำบางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่ดีกว่า บางคนก็อาจจะมีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นนะคะ คือสถานการณ์อาจจะ ปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในเรื่องการงานการเงินนะคะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่า ตอนที่ไม่เกิดสถานการณ์ในบางคนนะคะ Nine of Cups แล้วก็ Eight of Swords แต่ยังไงก็เหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่มั่นคงยั่งยืนไม่สามารถที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาในระยะยาวได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์วกไปวนมา บางครั้งเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็อาจจะกลับมาวกมาเป็นแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง Nine of Cups นะคะ เหมือนกับเหมือนกับตัวเราเองยังไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินอย่างแท้จริงนะคะ อาจจะ เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ บางคนก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างน่า แบบใจหาย หรือบางคนก็อาจจะอยู่ได้ในสถานการณ์นี้นะคะ แต่ว่าอาจจะ ได้น้อยลง หรือว่าได้ไม่มากเท่าที่ควรก็ได้นะคะ Eight of Swords ใบนี้ปิดท้ายเหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่เรายังคงไม่สามารถที่จะปลดแอกในเรื่องการงานการเงินไปได้ยังอยู่อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูว่าการข้อความนะคะได้อะไร I accept that good things come easily. I am super attractor นะคะ คุณจะต้องยอมรับนะคะว่าสิ่งดีๆคุณสามารถจะเป็นคนที่ดึงดูดมาได้นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีการดึงดูด พลังงานดีๆ สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ ความคิดของคุณจะไปในแง่ลบยังไงนะคะ หรือว่าความรู้สึกหดหู่ความท้อแท้ ความไม่สบายใจ ก็ขอให้คุณอย่าไปยึดติดกับมันนะคะ แล้วก็พยายามดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ เข้ามา เพื่อให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ Manifesting is the create process of lying with the engineer of the universal to co-create an experience that elevate my spirit and the spirit of the world นะคะ มันเหมือนกับเป็นการสำแดงกระบวนการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ จิตวิญญาณของตัวคุณเองแล้วก็โลกใบนี้ให้เป็นเหมือนกับสิ่งเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกก็คือ ตัวคุณเองนะคะ มีส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ด้วยคุณงามความดี ด้วยสิ่งดีๆที่คุณมี สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับเป็นการท้าทาย เป็นการทดสอบ เป็นการบำเพ็ญเพียรของมนุษย์ที่จะข้ามผ่านก้าวผ่านไปพบสิ่งที่ดีกว่านะคะ อาจจะเป็นโลกใหม่ เหมือนกับเราจะต้องเติบโตทางจิตวิญญาณไปพร้อมๆกับ จิตวิญญาณของโลกใบนี้นะคะ เหมือนกับเป็นการ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ I am apprentice knowing that whatever is of the highest good is coming to me. เราจะต้องอดทนนะคะ เพราะรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรและให้ความช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ คุณจะต้องมั่นใจและเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราพบกับสิ่งที่ดีที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นให้กำลังใจตัวเองมากๆนะคะ เราจะต้องอดทนและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแล แล้วก็เหมือนกับให้พรคุณเสมอนะคะ Spiritual alignment put my manifestation into motion นะคะ ก็คือเหมือนกับ เป็นการจัดตำแหน่งของจิตวิญญาณของเรานะคะ เพื่อให้เป็นการเคลื่อนไหว เป็นการตอบสนองที่สัมฤทธิ์ผลมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ดีขึ้นมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ เหมือนกับเป็นการ สำแดงความสามารถทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ ที่สามารถที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ จิตวิญญาณให้พบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ เหมือนกับเป็นการทดสอบเรานะคะ I feel my way into faith one step at a time นะคะ เราจะต้องรู้สึกว่าตนเอง กำลังก้าวสู่ไม่ใช่เรานะคะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ศรัทธาทีละก้าวนะคะ เข้าสู่แรงศรัทธาที่เหมือนกับศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวคุณเอง จะเป็นหนทางให้คุณก้าวผ่านไปทีละขั้นตามช่วงเวลานี้ เพื่อไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่สามารถที่ทำให้เรา อยู่ได้แล้ว เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ หรือโลกใหม่ ศิวิไลมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ คุณจะต้องเดินไปตามเส้นทาง และแรงศรัทธาเชื่อมั่นนะคะ ของตัวคุณเอง ต่อไปเราจะมาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากข้อความอะไรถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะให้เพื่อนๆสามใบนะคะ เรามาเพื่อช่วยคุณนะคะ เขาช่วยคุณเสมอนะคะ ที่รักทุกๆคนเพื่อนๆที่เคารพรักพระองค์ท่านนะคะ อนาคตรุ่งนะคะ สิ่งที่ดีๆเหมือนกับอนาคตให้เพื่อนๆคิดว่าอาจจะเป็นโลกใหม่หรือสิ่งที่ดีกว่าที่เรากำลังต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วพระองค์ท่านนะคะ ก็จะช่วยตักเตือนให้ทุกคนพ้นเคราะห์พ้นจากสิ่งต่างๆ ให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ดีงามนะคะ คุณต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยมีพระองค์ท่านคอยช่วยเหลือเสมอ และคอยตักเตือนเหมือนกับสอดส่องดูแลให้กำลังใจบางคนก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณสามารถรู้สึกได้ถ้าคุณปฏิบัติธรรมแบบว่า สวดมนต์บ่อยๆนะคะ คุณจะรับรู้ว่าบางวันที่คุณรู้สึกแย่ สักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกดีเหมือนพระองค์ท่าน จะดลบันดาลนะคะ หรือว่าอาจจะชักนำในสิ่งที่ดีให้คุณเสมอ ไม่อยากให้คุณทุกข์ ไม่อยากให้คุณเครียดนะคะ ตักเตือนให้พ้นเคราะห์ แล้วก็มาเพื่อช่วยคุณเสมอนะคะ อนาคตเป็นสิ่งที่ดีกว่า เราจะต้อง ให้กำลังใจตัวเอง อย่างที่บอกก็สู้อดทนนะคะ สิ่งดีๆในอนาคตก็จะมาถึงพวกเราทุกๆคนนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ สวัสดีค่ะ